โปรดทราบที่นี่สถานีศาลายา ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณ ท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทย คงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ
Attention please. Welcome to
Salaya.
Station. Please check your belongings before leaving the train. The State Railway of Thailand appreciates for choosing our services and looks forward to serving you again. Thank you.
รางที่หนึ่งเป็นรถด่วนพิเศษ ซี เอ็น อาร์ ขบวนที่ สามสิบสอง ทักษิณารัถย์ รับส่งผู้โดยสารจากสถานีชุมทางหาดใหญ่ ปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ค่ะ สถานีศาลายาไปแล้วจะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีบางบำรุ และสุดสายที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ค่ะ